ของท่านทั้งหลายที่ผมมาก็เพื่อจะมาขอบคุณมาชื่นชม นะครับในความเป็นจิตอาสาความเสียสละของท่านทั้งหลายนะครับซึ่งก็คงจะ พูดคุยกับท่านเพียงเท่านี้ นะครับอันนี้ก็อ้วนๆสั้นๆเลยนะครับก็จะคุยกับท่านเพียงเท่านี้ชื่นชมจริงๆขอบคุณจริงๆสำหรับความเสียสละของท่านทั้งหลายนะครับแล้วก็ขอให้ท่านทั้งหลายเนี่ยในวันนี้ได้ตั้งใจในการ รับเอาความรู้ใหม่ๆมีปัญหามีข้อจำกัดติดขัดตรงไหนก็ขอให้แลกเปลี่ยนเรียนรู้สอบถามท่านวิทยากรคนเก่งนะครับและสุดท้ายเลยนั่นก็คือข้อมูลข่าวสารดีๆที่รวดเร็วทันสมัยที่จะถึงมือพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ โดยเร็วทั้งในเชิงปริมาณและคุณภาพนะครับครับวันนี้อยากให้ท่านฟังวิทยากรเยอะๆฟังผมน้อยๆนะครับต้องขอบคุณทาง ท่านเกตนะครับท่านผู้อำนวยการสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่1ขอนแก่นนะครับซึ่งท่านก็เป็น คนเก่าของจังหวัดกาฬสินธุ์เราอยู่ที่นี่ได้ดีทุกคน นะครับท่านก็เจริญเติบโตตามลำดับ ขอบคุณทาง ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดขอนแก่นท่านผู้อำนวยการสถานีวิทยุ กระจายเสียงของขอนแก่นขอบคุณทางเจ้าภาพผู้จัดงานนะครับท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดและก็ทีมงานทุกท่าน ขอบคุณทางผอ.นะครับสถานีวิทยุกระจายเสียงประเทศไทยกาฬสินธุ์นะครับและที่สำคัญ วิทยากรหลายล้านวิว นะครับที่จะได้มาสื่อสาร ความรู้ให้กับพวกเรานะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับสำคัญทุกคนครับแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือ ท่านทั้งหลายที่อยู่ตรงหน้าผมนะครับไม่ว่าจะเป็นสื่อแขนงไหนไม่ว่าจะเป็นอาสาสมัครไม่ว่าจะเป็นน้องๆที่ทำหน้าที่สื่อสารข่าวสารดีๆให้กับพี่น้องประชาชนครับก็ขอให้กิจกรรมกิจการการจัดการสัมมนา นะครับการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายประชาสัมพันธ์ก้าวทันสื่อใหม่ นะครับของจังหวัดกาฬสินธุ์นั้นเป็นไปด้วยความเรียบร้อยสำเร็จตามวัตถุประสงค์ทุกประการนะครับวันนี้ก็คงจะได้เวลาอันสมควรแล้วผมขอถือโอกาสนี้ เปิด โครงการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายประชาสัมพันธ์ก้าวทันสื่อใหม่ ประจำปี 2568 ณ บัดนี้ครับขอบคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือแล้วก็เสียงกรี๊ดดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ
โอ้ยยังเบาไปต้องดังกว่านี้นะครับ
เบาไปค่ะน้องป้าบอกเบาไปค่ะขอเสียงปรบมือและเสียงกรี๊ดดังๆค่ะ เลิศค่ะที่สุดค่ะ ก็ขอบคุณ
กรีดว่าน่าจะลุกขึ้นไปนานแล้ว
กรี๊ดแบบว่าเหมือน
เพราะว่านั่งดูอยู่ข้างบนนี่จะเห็นเลยบางคนก็ดูเอง
เจอโอป้าเกาหลี
แล้วจะเบรกหรือยังอะไรต่างๆ
ค่ะลำดับถัดไปนะคะจะเป็นการมอบของที่ระลึกค่ะให้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะเรียนเชิญท่านคันฉัตรเพียรวิจัยธรณีค่ะประชาสัมพันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะเป็นผู้มอบนะคะให้กับท่านผู้ว่าค่ะเรียนเชิญด้านหน้าเวทีค่ะ ปรบมือและกรี๊ดดังๆค่ะ
โครงการ
วันนี้เรามากับเสียงกรี๊ดนะคะกลับบ้านไปนี่ต้องคอแห้ง
ให้กับผู้เข้าอบรมนะท่านจะทำแบบไหนอย่างไรก็ได้นะ
ขอบพระคุณค่ะ
ใครกรี๊ดดังก็เอาแอปเปิลไป
ใครกรี๊ด
ก็น้ำส้มไป
ค่ะ
นะใครนั่งหัวเราะก็แก้วมังกรไป
ขอบคุณท่านผู้ว่าอีกครั้งหนึ่งค่ะ ลำดับถัดไปจะเป็นการถ่ายภาพนะคะถ่ายภาพร่วมกันเราจะแบ่งเป็น2ช็อตนะคะช็อตแรกเราเป็นถ่ายภาพท่านผู้ว่ากับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะด้านหน้าเวทีนะคะให้ฉากหลังเป็นป้ายโครงการของเราค่ะเรียนเชิญท่านผู้ว่าอีกรอบหนึ่งนะคะพร้อมกับเรียนเชิญแขกผู้เกียรติทุกท่านนะคะ ท่านสมบัติชัยรัตน์ผู้อำนวยการสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่1ขอนแก่นกรมประชาสัมพันธ์ค่ะท่านคันฉัตรเพียรวิจัยธรณีประชาสัมพันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะท่านสุรสันติหานาแซงผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะท่านขวัญประชาระเริงผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดขอนแก่น NBT ค่ะแล้วก็ท่านประพินพิษพัวโสภิตค่ะผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดขอนแก่นนะคะรวมถึงท่านทรงศิริแก้วคำค่ะท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดขอนแก่นด้วยนะคะแล้วก็ท่านวิทยากรด้วยนะคะพี่นัทสึค่ะ ต้องขอลายเซ็นท่านผู้ว่าด้วยนะคะช็อตนี้
ขอลายเซ็นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
โอป้านะคะโอป้ามาเองนะคะ
โครงการพัฒนาศักยภาพ เครือข่าย
โอป้าบินตรงมาจาก
ประชาสัมพันธ์
สงขลา
ก้าวทันสื่อใหม่
ว่ารูปหล่อนะคะ ท่านผู้ว่าก็เป็นอีกหนึ่งอินฟลูเอนเซอร์นะคะของเรา สามารถไปดูในคลิปของทางประชาสัมพันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ได้นะคะเวลาที่มีงานต่างๆเนี่ยถ้าถ่ายท่านผู้ว่าไปลงเนี่ยยอดวิวจะแบบว่ากระฉูดมากนะคะกระฉูดขึ้นนะคะพุ่งขึ้นนะคะยอดวิวพุ่งค่ะ ก็เป็นอินฟูท่านหนึ่งนะคะของจังหวัดกาฬสินธุ์ของเรา
วันนี้ไลฟ์สดที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
โดยเฉพาะเวลาที่ท่านผู้ว่าไป เปิดงานที่มีการร้องการรำนะคะอันนั้นยอดวิวจะสูงเป็นพิเศษค่ะเพราะว่าเวลาที่เราถ่ายท่านผู้ว่าลงนะคะใน TikTok ในโซเชียลต่างๆก็คนก็จะเข้ามา
เดี๋ยวใครจะขอลายเซ็นผมรวบรวมกระดาษมาเลยนะครับ
รวบรวมกระดาษ
ท่านเกียรติรอนานมากเลยเกรงใจท่านเกียรติ
แจกลายเซ็นนะคะ ด้านหลังด้วยนะคะ คนดังของเรา
FC เยอะมากครับท่านผู้ว่า
นี่คือตัวอย่างของอินฟลูเอนเซอร์นะคะ
ราชการจังหวัดกาฬสินธุ์
หรือ KOL นะคะ ผู้มีอิทธิพลทางความคิด ผู้มีอิทธิพลในสื่อโซเชียล ใครที่ถ่ายท่านผู้ว่านะคะ ไปลงในโซเชียลรบกวนติดแฮชแท็กนะคะ ผู้ว่าสนั่นนะคะ ผู้ว่าสนั่นพงษ์อักษวัตรผู้ว่ากาฬสินธุ์นะคะ ติดแฮชแท็กด้วยนะคะ ทุกคนจะได้เข้าไปดูได้ ผู้ว่ารูปหล่ออารมณ์ดี อายุ 61 อายุ 61 แต่หน้าเท่าไหร่นะคะ 51 ข้างหลังบอกว่านึกว่า 41 ค่ะ นึกว่า 41 นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะ เข้าสู่การถ่ายภาพนะคะ ขอช็อตแรกก่อนค่ะ ช็อตแรก พี่ๆช่างภาพ request ได้เลยนะคะ อยากได้ moment ไหน ยืนตรงเคารพธงชาติก่อนค่ะ ต่อไปช็อตที่2ขอเป็นเลข1ค่ะ เพราะว่าของเราเป็นสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่1นะคะ เลข1ค่ะ เลข1ต่อไปค่ะ แขกผู้มีเกียรติ กับหลังหันค่ะ <laughs> แล้วก็ท่านผู้ว่ากับหลังหันนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายกับผู้เข้าร่วมโครงการค่ะ เชิญช่างภาพด้านบนค่ะ ยืนได้ค่ะ ยืนได้ ยืนจะน่าจะเห็นดีกว่าไหมคะ ยืนค่ะ ความร่วมมือผู้เข้าร่วมโครงการนะคะ ยืน รูปแรกขอเป็นยืนตรงก่อนนะคะ เพื่อใช้ในการรายงานที่เป็นทางการนะคะ
ร่วมบันทึกภาพครับ
ค่ะ รูปถัดไปขอเป็นเลข1ค่ะ สำนักงานประชาสัมพันธ์ที่1ค่ะ ตั้งอยู่ที่ขอนแก่นนะคะ ถนนมิตรภาพตรงข้ามมหาวิทยาลัยขอนแก่นของเราค่ะ อ๋อ ท่าที่3 น้องแป้งว่าท่าไดโนเสาร์ เป็นท่าของจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ทำชู2นิ้วแล้วก็ทำมือแบบว่า <laughs> เฮ็ดมือแงกๆหน่อยไหมคะ เพราะเราว่ามืออย่าง ค่ะ ทำมือหงิกๆค่ะ เป็นท่าไดโนเสาร์ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือแล้วก็เสียงกรี๊ดดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ เลิศค่ะ เลิศค่ะ
เรียนนะว่าไดโนเสาร์กาฬสินธุ์เนี่ย150 ล้านปี
ท่านผู้ว่าบอกว่าไดโนเสาร์กาฬสินธุ์150 ล้านปี
150 ล้านปี ถามตามพิพิธภัณฑ์มาแล้ว ไม่งั้นเราก็พูดว่า100 ล้านปีเท่านั้นล้านเท่านี้ล้านแต่จริงๆ150 ล้านปี เวลาพูดเขาก็จะพูด
150 ล้านปี
กาฬสินธุ์เนี่ยมีอยู่3 ยุค
ไดโนเสาร์จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
150 ล้านปีไดโนเสาร์
กาฬสินธุ์นะครับ
ตอนนี้เราให้ชมบรรยากาศนะคะท่านผู้ว่ากำลังทักทายผู้เข้าร่วมโครงการค่ะ
1,300 ปีก็น่าจะ ทวารวดีแล้วก็ กรุงรัตนโกสินทร์นี่นักเรียนอายุกี่ปีแล้วกรุงรัตนโกสินทร์จังหวัดกาฬสินธุ์อายุเท่ากรุงรัตนโกสินทร์200 กว่า ครับเราเปิด Google เลยกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยอายุกี่ปี นั่นคืออายุของ จังหวัดกาฬสินธุ์ถ้าเราไม่ดี นักเรียนต้องการ เพราะฉะนั้นกาฬสินธุ์เราเนี่ยต้องภูมิใจนะว่าเรา สามยุคน่าจะเก่าที่สุดในประเทศไทยเลยนะ150 ล้าน 1,300 ปีทวารวดี แล้วก็จังหวัดกาฬสินธุ์ก็คือ เท่ากับกรุงรัตนโกสินทร์เพราะว่าพญาชัยสุนทรหิ้วกาน้ำและถือดาบเห็นไหมที่รูปตรงนั้นเนี่ย ไฟสวามิภักดิ์ต่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกคือรัชกาลที่1ปฐมบรมราชวงศ์จักรีดังนั้นกรุงรัตนโกสินทร์เมืองกาฬสินธุ์อายุเท่ากัน เราต้องภูมิใจนะ ต้องภูมิใจ นะครับ
ได้ความรู้เพิ่มเติมนะคะเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะท่านผู้ว่าบอกว่าวิธีการจำว่ากาฬสินธุ์ของเราอายุกี่ปี
ที่ไหนเนี่ย
ให้จำว่าเราอายุเท่ากันกับกรุงรัตนโกสินทร์นะคะถ้า search ขึ้นมาแล้ว
อะไรลูก
รัตนโกสินทร์กี่ปีก็เท่ากับจังหวัดกาฬสินธุ์ของเรา
อยู่ เดียวกับท่านวิทยากรเลย อบจ ต้องประจำวันคนนั้น
สามารถถ่ายรูปกับท่านผู้ว่าได้นะคะ โอป้าของเราค่ะโอป้าสนั่นค่ะ
เริ่มเรียนไหน จากการศึกษาโอ้ไดโนเสาร์เลย ใช่ไหม150 ล้านนะ สื่อสารให้โลกได้รู้ ที่อื่นอาจจะมีไม่เท่าของเรา จากตุ๊กตา ทำไม เอาไว้ผู้ว่าอุดหนุนเพราะผู้ว่าไปทีไรอุดหนุนทุกที นักเรียน นักเรียนหันหน้าไปนู่นก็แล้วกัน เรียนนะตายกับนักเรียน
ระหว่างนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของการเดินทักทายนะคะกับผู้เข้าร่วมโครงการแล้วก็ถ่ายรูปนะคะถ่ายเซลฟี่ก็ได้
ครับขอบรรยากาศเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
ท่านผู้ว่าของเราค่ะอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังของจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะอย่าลืมติดแฮชแท็กด้วยนะคะผู้ว่าสนั่นค่ะ ผู้ว่าสนั่น ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะต้องมีแฮชแท็กด้วย ทักทายคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่รับชมรับฟังผ่านทาง Facebook Live นะคะเพจ PR กาฬสินธุ์ประชาสัมพันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะแล้วก็เพจสวทกาฬสินธุ์กรมประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะที่ทุกท่านกำลังรับชมรับฟังกันอยู่ณขณะนี้นะคะเป็นการถ่ายทอดสดค่ะการ เปิดโครงการนะคะพัฒนาศักยภาพเครือข่ายประชาสัมพันธ์ 9,000 สื่อใหม่ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ระดับจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะสามารถที่จะส่งหัวใจนะคะ ส่งสติกเกอร์ต่างๆได้นะคะผ่านทาง Facebook Live ของเรานะคะแชร์ออกไปเยอะๆเลยนะคะ แนะนำตัวกับท่านผู้ชมทางบ้านนิดนึงนะคะดิฉันอ้อแอออนอิสรานางสาวจ้อยค่ะอ้อแอสาวน้อยเสียงสวรรค์ซีรีส์จังประคำทองค่ะรับหน้าที่พิธีกรในวันนี้นะคะ
ไม่มีค้าง